ครับ อันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง YouTube นะครับสำหรับช่องของคนทำนานะครับ channal นะ วันนี้ร้อยห้า ลอยตัวครับ <laughs> ลอยตัวลอยตัว ครับ ลอยตัวจากพื้น เดี๋ยววันนี้ ก็ สำหรับ ที่จะต้องเช็คช่วงล่างครับ เห็นบ่ <coughs> มีเหล็กค้ำสองตัว เหล็กเกี่ยวปรับขึ้นลงได้ข้างหน้าก็จะเป็น แท่น นะครับ เออเบิ่งจากคูปตาเพิ่นนะครับ ตอนนี้ก็ลอยตัวขึ้นแล้ว ลอยตัวขึ้น ก็เช็คเองเนี่ยตอนนี้คืองานหนักต่อไปก็ ต้องเอาแท็ก ลงนะครับ อืมอันนี้ก็เช็ค ลูกปืนมันเลอะนะครับ ยังเนียนดีนะครับ อันนี้อันนี้ตัวนี้ที่ อาจจะหลวมนะครับบ่แตกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ลูกปืนลอนเลอร์ที่ใส่นะครับ ตอนนี้คือใส่ ใส่เข้าไปที่ สี่ลูก บ่แตกแต่หลวมนะครับผ่านหนึ่งฤดูกาล เก็บเกี่ยวสอง ร้อยห้าสิบชั่วโมงสองร้อยหกสิบชั่วโมงก็ได้ประมาณสัก อ่า ร้อย สองร้อยไร่ นาปัง ประมาณสามร้อยไร่นะครับ นาปังปีที่ผ่านมาครับ สำหรับร้อยห้าปีนี้ ก็ นาทงน้ำบ่ท่วมนะครับ ก็ ปกติผมก็แล่นไปแล่นมาอยู่ทางวานอน ครับ แล้วก็อำเภอนาทม นครพนม ร้อยตัวครับ และสภาพแพ็คตัวนี้ ก็ถือว่ายานหลายนะ ครับ ปกติ ทางจากคู่มือก็สิแนะนำว่า เช็ค ความสูงแท็ก ถึงโรลเลอร์ลูกนี้นะครับ อยู่ที่ยี่สิบเซนครับ ตอนนี้ก็นะ เฮ้ยยี่สิบมิลนะครับ ยี่สิบมิลตอนนี้ก็ อยู่ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบมิลนะครับเราต้องตึงเขาอีกแต่ว่าตอนนี้อีกปัญหาหนึ่งก็คือ ตัวตึงแท็ก ครับบ้านๆเลยนี่ ตัว ล็อกนะครับปินล็อก ครับ บ่มีก็ใส่ประแจ สลับไปตัวหนึ่งนะครับ ล็อกไว้ก็ บ่มีปัญหาอย่างนะครับแล้วก็ตอนนี้ รูดนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นน็อตตัวในหรือ จะเป็นเกลียวหรือจะเป็นตัวผู้หรือจะเป็นน็อตตัวเมีย แต่ตอนนี้ก็สร้างของมาแล้วครับตัวหนึ่งก็ ชุดหนึ่ง ประมาณ แปดร้อยครับ ยังไม่ได้เบิ่งราคา แต่ก็แปลกที่ปกติอัดจาระบีเข้าไปแล้วก็ยังหลุดนะครับ ถึงบ่ได้ หน้าปังว่า ห้องสุดท้ายก็บ่ได้ เกี่ยวเลยเกือบแท็กตก ได้เอารถขึ้นบ้านซะก่อน นะครับ ปัญหา ที่เช็คเบิ่งนะครับ มาเบิ่งข้างซ้ายกันไหม อืม ซ้ายข้างซ้าย ปึ๊บครับ อ่างซ้ายตัวนี้ก็ เฮ้ ยังกับ นัดกันมา อยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลเนือนครับ แต่ว่า อันนี้คือเกี่ยวน่าจะเกี่ยว ตั้งตับปรับตั้งแต่ลงหน้าปังนะครับ เทื่อเดียวเลย ไม่ได้ปรับอีกนะครับ อันนี้ ก็รวมนะครับไม่คิดว่ามันน่าจะแตกแค่รวมแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวโรลเลอร์ แต่คิดคิดว่าน่าจะเป็นลูกปืนนะครับข้างใน ฝั่งนี้อันนี้ หนึ่งสอง สามลูก สี่ลูกนะครับที่ต้องเปลี่ยนตัวนี้ตัวตัวหน้าสุดนะครับ คงต้อง ถอด แท็กลงหรือจะเช็คได้ครับ กับตัวบนนะครับตัวบนนี่ก็ต้องแถถอดแท็กลงแล้วก็เช็คเบิ่ง ในส่วนมากตัวบนบ่มีปัญหาแต่ว่ามีปัญหา ตัวข้างในครับที่มันจะน่าจะเป็น บูทสึกนะครับ แล้วก็เมื่อนั้นที่ ว่ายกคอบ่ขึ้นนะครับครับ ที่ว่าเติมน้ำมันไฮดรอลิกเข้าไปแล้วเมื่อวานนี้ สตาร์ทรอบแรกก็ยกบ่ขึ้น เดินเครื่องแล้วก็ ปิดแล้วก็เปิดใหม่ก็ขึ้น นึกว่าสิต้องตามช่างซะแล้ว ครับ ยังพอได้อยู่ ปีนี้ ครับ นี่เอามาเบิ่ง ชุดของตะแกรง ร่อนนะครับคันนี้ใส่เป็น ตะแกรงเหลี่ยมเขาเอิ้นตะแกรงสี่เหลี่ยมนะครับ เพราะตัวเก่านี้ขาดอย่างที่บอกไป อย่างที่เคยบอกไปคลิปก่อนนะครับที่ได้เปลี่ยน อันนี้ ตัวล่างก็จะเป็นตะแกรงกลมนะครับเดี๋ยวช่วงตอนประกอบก็มามามาเบิ่งกัน อีกที่หนึ่ง ร้อยห้านะครับ สองพันหกร้อย ชั่วโมง เข้า หน้าปีปีนี้ จะเป็นปีที่ ห้า นะครับ ก็จะครบ ที่จริง ออกหาเก้าเกี่ยวเข้าหน้าปี หกเก้าหกสิบหกเอ็ด ห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ ครับเบิ่งมันคือเป็นรถหกปีนะครับ แต่ขวบเกี่ยวเข้าหน้าปังเบิดพอดีก็จะเป็นหกปีเต็มใช่ไหม เข้าปีที่หก สองพันหกร้อย ก็ตกปีละสี่ร้อยชั่วโมง อืม ต้องนับห้าปีเนาะห้าห้ายี่สิบห้าปีละห้าร้อยชั่วโมงห้าปีประมาณสองร้อยห้าสิบ ห้าปังประมาณสองร้อยห้าสิบชั่วโมงครับเท่าที่ ที่ ที่ได้เกี่ยว เน้น เน้นเกี่ยว ของเจ้าของส่วนหลายนะครับ งานรับจ้างทั่วไปก็ ไปบ้างเพราะได้ค่าอะไรแล้วก็ ค่าน้ำมันนะครับ ได้กินได้อยู่แน่บ่ได้ ถือว่าต้อง รอบหน้าปีหกร้อย แปดร้อยพันไร่คือ ของคนที่เพิ่นสามารถเฮ็ดได้แต่เราก็บ่ได้ ฝืนบืนสู้ไปจั่งซั้นครับเพราะเราก็เน้นอย่างที่ว่า ฝืนเน้นทำของตัวเองดีกว่านะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ เอาซะก่อนนะครับเอา อันนี้ก็ ว่าสิพาไปเบิ่งชุด ตัวค้ำตัวหนาๆที่เชื่อมไว้นะครับเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเอาเข้าไปแล้วมันมืดแล้ว มันเดี๋ยวจะย้อนแสงมองไม่เห็นนะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนครับ